หานซั่ว หานซั่วปล่อยนะหานซั่ว ปล่อยข้านะหานซั่ว สังฉี
องค์หญิงสามท่านขโมยกระดูกมังกรประชาชนและขุนนางทั้งหลายต่างก็ราวีไม่ยอมเลิกราเจ้าเมืองจึงได้มีมาตรการเช่นนี้เพื่อคุ้มครองให้ท่านปลอดภัย
ข้า
ท่านเจ้าเมืองมาแล้ว
ไม่นะ ข้าขุดหลุมฝังหานซั่วเสียแล้วเหรอเนี่ย ปล่อยนะ ท่านแม่ ท่านแม่ ท่านแม่ท่านทำแบบนี้หมายความว่ายังไง
หันซั่วดื่มกระดูกมังกรไปแล้วทำให้ชะตาเมืองเสื่อม ข้าเป็นเจ้าเมืองฮวาหยวน ก็ต้องเอากระดูกของเขาคืนมาซี่หนึ่งเพื่อดับไฟโทสะของราษฎร
เอากระดูกเหรอ กระดูกใหญ่แค่ไหนใหญ่เท่านี้พอไหมอะ
เจ้าเด็กโง่ กระดูกมังกรใหญ่เท่าไหนข้าก็ต้องการเท่านั้นแหละ ทหาร ถอดซี่โครงหันซั่วมาซี่หนึ่ง
ไม่ได้นะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หานซั่วปล่อยข้า หานซั่ว อย่าไปนะหานซั่ว ท่านแม่ หานซั่ว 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 ท่านแม่ท่านแม่ข้าขอแล้วท่านแม่ ปล่อยนะ หานซั่ว หลีกไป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  ท่านแม่ ท่านแม่กระดูกมังกรข้าขโมยเองคนเดียวหานซั่วไม่รับรู้ด้วยถ้าท่านถอดซี่โครงเข้าไปแล้วก็ถึงไม่ตายก็คงพิการแน่ท่านแม่หานซั่วเป็นคนหยิ่งทะนงถ้าท่านจะทำให้เขาพิการไม่สู้ฆ่าเขาดีกว่าเหรอ
ฆ่าเขาคงจะดีกว่าจริง เจ้าคงจะถูกเขาเล่นของไม่งั้นคงไม่สร้างความปั่นป่วนถึงเพียงนี้
คือ
เจ้ารู้ไหมว่าชาวบ้านเขานินทาเจ้าว่าอย่างไงเขาว่าเจ้าเป็นดาวเพศภัยแล้วรู้ไหม
อย่าขยับนะ ท่านแม่ข้าเฉินเชียนเชียนทำผิดก็กล้ารับผิดข้าเป็นคนคะยั้นคะยอให้หานซั่วดื่มกระดูกมังกรเองอยากได้กระดูกก็เอาของข้าไปสิข้านี่แหละกระดูกซี่โครงของเขาอย่าขยับนะ
ลากตัวเฉินเชียนเชียนออกไป
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาหานซั่วหานซั่ว
องค์หญิงสาม
หานซั่ว ไม่หานซั่วตื่นเถอะตื่นเถอะหานซั่วถ้าท่านยังไม่ตื่นข้าจะปกป้องท่านไม่ได้นะหานซั่ว
มา โอ้ย โอ้
ลากนางไป
ไม่เอาไม่เอาไม่ ไม่ ท่านแม่ท่านไม่รู้ว่าหานซั่วมีความสำคัญกับข้าแค่ไหนปล่อยนะ
พาตัวนางไปเดี๋ยวนี้
หานซั่วตื่นสิ ได้จะเอากระดูกก็เอาของข้าไปสิ ข้ารู้ว่าพวกเจ้าไม่กล้าท่านแม่ ไม่เช่นนั้นท่านก็ลงโทษข้าเถอะ
ลากตัวเฉินเชียนออกไป
ข้ารู้ว่าท่านตัดใจลงมือไม่ได้
จะไม่มียางอายเลยหรือไง
ไม่มี
แต่ข้ามีลากตัวไป
อย่านะอย่าอย่าไม่ได้หานซั่วหานซั่ว
เชียนเชียน
หานซั่ว หานซั่วท่านตื่นจนได้หานซั่วท่านตื่นแล้วข้าไม่ปล่อยมือหรอกถ้าข้าปล่อยพวกข้าจะข่มเหงท่านหานซั่วหานซั่วขอโทษนะข้าไม่รู้ว่าขโมยกระดูกมังกรแล้วจะลงเอยเช่นนี้ข้าแค่อยากรักษาโรคหัวใจของท่านข้าไม่เคยคิดอยากให้ท่านรับโทษแทนข้าเลยอะ
เชียนเชียน ท่านเบียดโดนแผลข้าแล้ว
ฮะ
อีกอย่าง กอดข้าอยู่แบบเนี้ย ข้าแสดงฝีมือไม่ถนัดนะ ท่านอยากรู้มะ ว่าข้าที่ท่านรักษาจนหายขาดแล้วเป็นยังไง หลุดแล้ว
หานซั่วหานซั่วอย่าแตะต้องเขาอย่าแตะต้องคุณนะ เจ้าอย่านะ
ย่า ย่า นี่
ดึงไว้ดึงไว้
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใครกล้าแตะต้องนาง
ไม่มีใครคิดจะแตะต้องนางพวกเราจะแตะต้องเจ้าต่างหาก
ปล่อยองค์หญิงสามนะ